สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับขนาดกลางนะครับ HINO New เอฟ ซี นะครับ เก้า เจ Dominator เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้ากระบะเป็นกระบะบรรทุกนะครับความยาวนะครับ หก เมตร หกสิบ เซนติเมตรนะครับคันนี้จดทะเบียนเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับไฟแนนซ์บริการลูกค้าถึงประตูหน้าบ้านนะครับเดิมๆนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับผม
รถคันนี้นะครับวิ่งใช้งานมา หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวจากศูนย์บริการเรียบร้อยนะครับผม
คำเตือน เต็นท์ JJ Auto Car สอง ขายรถบรรทุกเกรด A หากมีลูกค้าท่านใดสนใจสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับรถบรรทุกเกรด A นะครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับผมเมื่อกดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังรถคันนี้พร้อมๆกันเลยครับเชิญเลยครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น HINO นะครับ New เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ Dominator เครื่องยนต์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับตัวนี้นะครับรถเป็นกระบะบรรทุกนะครับ ความยาวนะครับ หกเมตรหกสิบเซนติเมตรนะครับพร้อมคอกนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับรถคันนี้วิ่งมาน้อยมากๆนะครับเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะครับเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะครับ รถสวยๆใสๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆใครต้องการไว้ใช้นะครับสามารถเข้ามาชมได้ที่เต็นท์ เจ เจ Auto Car นะครับเรามีบริการสดผ่อนถ้าสดก็สามารถรับรถรับเล่มกลับไปบ้านได้เลยนะครับผมถ้าบริการจัดไฟแนนซ์ก็มีไฟแนนซ์บริการลูกค้าถึงประตูหน้าบ้านนะครับดอกเบี้ยไม่แพงนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาชมรถได้ที่เต็นท์นะครับผม สวยๆใสๆแบบนี้นะครับรถเดิมๆนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับผม
Oh my God.
อ่าลองมาชมได้นะครับผมเดี๋ยวเราดูรอบรถเรียบร้อยนะครับเราจะพาเข้ามาชมสภาพเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับว่าสภาพรถคันนี้นะครับเครื่องยนต์วิ่งมา หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะครับสวยๆใสๆแบบไหนนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมเลยครับเชิญเลยครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับวิ่งมา หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะครับ นี่เป็นเลขคัสซีรถนะครับหรือเลขตัวรถนะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับเบาะนั่งทางด้านซ้ายสามารถนอนในรถนะครับ เวลาเดินทางไกลๆนะครับผม เกียร์หกสปีดนะครับ พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับผมเดี๋ยวรถคันนี้นะครับวิ่งใช้งานมา หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสี่ กิโลเมตรนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวจากศูนย์บริการเรียบร้อยนะครับผม
สำหรับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมเป็นกระบะบรรทุกนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับขนาดกลางนะครับ HINO New เอฟ ซี นะครับ เก้า เจ Dominator เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้ากระบะบรรทุกความยาว หก เมตร หกสิบ วิ่งมา หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ากิโลคันนี้นะครับราคาที่เราตั้งไว้นะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับสนใจโทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์ถูกใจกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ